สวัสดีครับ มาพบกับบทสรุปของวันพรุ่งนี้กันนะครับผมได้ดูกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับผมก็มีฉบับรู้ก่อนแวะแผงก่อนนะครับ ที่ออกไปตั้งนานแล้วนะครับผมแล้วก็มีเมื่อวานนี้นะครับลัคนาราศีไหนจะมีโชคลาภนะครับผมกลับเข้าไปดูในคลิปกันได้นะครับผมจะได้รู้ว่าลัคนาของคุณจะมีโชคลาภไหมในวันพรุ่งนี้นะครับผมวันที่ 1 ตุลา 2564 นะครับถ้าได้ติดตามนะครับในส่วนของรู้ก่อนแวะแผงก่อนนะครับผมได้ให้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วนะครับ 18979 แล้วก็ 52 นะครับ มาจากยังไงนะครับ ก็มาจากการวิเคราะห์จากตัวดาวจรพวกนี้แหละครับ แล้วก็สถิติ ซึ่งคราวที่แล้วก็ให้ 35 เป๊ะๆนะครับ 35 เป๊ะๆเลยนะครับ มีคนถูกไป 30,000 ก็มีนะครับ ก็ยินดีด้วย แล้วก็ถูกกันหลายๆคนเลยนะครับ คือตอนแรกเนี่ยก็ไม่รู้หรอกว่ามีใครถูกบ้าง แต่พอทำคลิปขึ้นไปปุ๊บ โอ้โห หลายๆท่านก็ไลน์ไม่ได้ไลน์อะ message หรือว่าเม้นเข้ามาว่าหนูก็ถูก 50 บาทนู่นนี่นั่นแสดงว่าจำนวนของคนที่ถูกนะครับจำนวนของคนที่ถูกจากเพจนี้ไม่ใช่เล่นนะไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะที่วันนั้นนะครับ เพราะว่าเราใบ้ 35 ตรงๆนะครับ เลขฉีดวัคซีน จนกระทั่งบอกว่าไปฉีดเข็มที่ 3 เนาะ <laughs> ให้ไปฉีดเข็มที่ 3 แล้วจะรวมเงินกันไหนล่ะเข็มที่3ยังไม่มานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราให้ 1897952 ไปก่อนเรียบร้อยแล้วนะครับ 189579 แล้วก็ 52 ไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาดูความเคลื่อนไหวหลังจากที่เราให้นะครับ หลังจากที่เราได้ใบก่อนนะ ที่เราได้ใบก่อนนะ ต้องพูดคำนี้นะ มันก็มีตามเข้ามาเช่นอันนี้ของป้าม่วงนะ อันนี้ต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อดีไหมเพราะว่าเราเป็นการทำคลิปที่รวบรวมสถิตินะครับ เพราะนั้นก็น่าจะเอ่ยชื่อได้นะ น่าจะเอ่ยชื่อได้นะครับ ก็ หอยไม่ใช่หอย <laughs> คุณอย่าผวนสิกำลังนึกอยู่ว่ามันจะผวนยังไง เนาะ หวยป้าม่วง หวงป้า เนาะโอเค ได้อยู่ไม่ค่อยเป็นไรนะ ก็อันนี้คือเคยไหม อย่าเพิ่งเชื่ออะไร สถิติ3งวดอุ้ยพอเราไปตามเป็นไงครับ ไม่ถูก เคยเป็นอย่างนี้ไหมปฏิทินจีน ตามมา3งวด งวดนี้ต้องถูกไม่ถูก เคยเป็นอย่างนี้ไหมคุณเป็นคนไปดับดวงเขาไหม นะครับนี่ของป้าไวโอเลตละกันนะชื่อ อัลเคิลเอาอันไวโอเลตละกันเนาะเขาก็เอาสถิติมาให้ดูกันละกันนะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่นะครับอย่างที่บอกครับว่าพอเราไปตามปุ๊บงวดที่4ทำไมกูไม่เห็นถูกเลย ก็มึงดวงตกกันพาเขาตกกันหมด <laughs> ประมาณนั้นนะประมาณนี้นะเชื่อได้ก็เชื่อไม่เชื่อกันแล้วแต่ก็แล้วกันอยากเล่นก็เล่นตัวละ10 บาทอะไรเงี้ยบาทนึงก็ได้เผื่อจะติดมานะครับ 16 สิงหาเขาก็บอกถูก1กันยาเขาก็บอกถูก16กันยาเขาก็บอกถูกอันนี้คือตามที่เขาโพสต์กันมานะ แล้วพอ1ตุลามั่นใจมาก063 162 926 63 62 26อันนี้นะครับของอันไวโอเลตนะครับผมมาดูต่อของน้อง A Little <laughs> A Little Girl follow her you will reach นะรู้จักไหมครับ A Little Girl follow her you will reach นะครับผมประมาณนี้ปล่อยเลขเด็ด52เฮ้ย <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เอาแล้วเว้ย โดนอั้นแน่นอนถ้านางปล่อยออกมาอย่างนี้ไม่เป็นไรมาดูอีกคนหนึ่งนะครับอีกคนหนึ่งที่ตอนนั้นก็จะมีเจ๊อะไรนะเจ๊สนุกเกอร์นะแล้วก็จะมาอีกคนหนึ่งคนนี้ก็เขาบอกว่าชื่ออะไรนะ คนนี้เรียกว่าเจ๊นี่แหละฟองนะครับเจ๊ฟองนะครับซูมนิดหนึ่งเจ๊ฟองให้ออกมาโอ้โหให้เยอะนะเจ๊ฟองนะให้85ให้685ให้เฮ้ย <laughs> ให้เหมือนกูอีกแล้ว <laughs> รอดไหมเนี่ย เนาะให้มาอีกแล้วนะให้มาอีกแล้วเนี่ย ไม่รู้จะพูดยังไงดี เราไม่ดังไงเนาะเราดังในหมู่แบบเงียบๆเพราะว่าเราเป็นเพจที่ซ่อนอยู่นะครับแต่พอมาชน พอโดนชนทำไงอ่ะ นะแล้วดูที่อั้นออกมาครับนะวันนี้ประกาศเลขอั้นออกมาแล้ว367 398 685นะครับประมาณนี้นะ367มาจากไหนมาจากคนนู้นแหละคนเดิมที่คราวที่แล้วเขาไม่ถูกอ่ะที่เขาไม่ได้จุดธูปอ่ะนะครับ3ใช่ไหม369 369มาจากคนโน้นนะครับคนที่เขายังไม่จุดธูปนะครับ39 387 389 398น่าจะมาจากแถวแถวนี้นะ เขาบอกรถของเจ๊คนนี้ชนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับไปสืบกันเองนะครับนี่คือเจ้าที่แบบว่าอั้น367 398 685นี่685นะให้ดูกันแล้วก็เต็งโต๊ด6กับพอบนล่างมันก็ต้องตัด2ตัวถูกป่ะมันก็ต้องตัด2ตัว6 7 7 6 8 9 8 9 9 8นี่ตลอดก็มาเจอกับของเรานาน มาเจอกับของเราอีกนะ อีกดอกหนึ่งแล้วนะ <laughs> เพราะฉะนั้นงวดนี้ที่เราใบ้เอาไว้เจอไป1ดอกนะครับเจอดอกที่2นะครับเจอดอกที่2แล้วนะอ่ะ8558กับแต่จริงๆอ่ะ89 98 85 58 4ตัวเนี้ยมันเป็นเลขอั้นโดย เขาเรียกอะไรดีอ่ะ อั้นปูพรมอ่ะ เรียกว่าอั้นปูพรมอ่ะอั้นตั้งแต่ต้นปียันท้ายปีอ่ะนะครับแต่เราทำออกมามันก็ได้อยู่เหมือนกันประมาณเนี้ยนะก็เลยบอกว่ารู้ก่อนแวะแผงก่อนให้ไปซื้อลอตเตอรี่เอาไว้นะประมาณนั้นอ่ะเสร็จแล้วมีอีกเจ้าหนึ่ง เจอแบบนี้เข้าไปตุ้ม <laughs> หนักกว่าเดิมอีกอ่ะซูมให้ชัดหน่อยครับ ซูมได้ไหม ซูมไม่เห็นชัดๆเลย สว่างไปเลยโอเคน่าจะชัดละอีกเจ้าหนึ่งนี่หนักกว่าเดิมนะผมไม่รู้ว่าที่เจ้าไหนเขาเป็น อั้นฉี่ขนาดนี้นะ467 685 695 985 67 85 95มีเพิ่มมา95อีก56เพิ่มมาอีกนะครับ56มาจากไหนโอ้โหเยอะนะเนี่ยแล้วข้างล่างเลขอั้นจ่ายครึ่งเดียว367เหมือนกัน369 369มาจากคนที่จุดธูปคนโน้นที่เริ่มแผ่วแล้ว398น่าจะมาจากคนเดียวกัน765 765มาจากไหน795 951 521โอ้ยไม่มีเลขเราเลยอ่ะมีดิ มีใครแอบเอาเลขผมไปปล่อยหรือเปล่า ใครแอบเอาเลขผมไปปล่อยหรือเปล่าเราเป็นสื่อเล็กๆนะแต่เราแม่นนะ สื่อเราเป็นสื่อเล็กๆแต่เราแม่นนะดูการถูกของเรานะเราก็ถูกกันมาเยอะเหมือนกันนะ 6-7 ครั้งนะใครเอาเลขผมไปปล่อยหรือเปล่าเวลาเอาขึ้นทำเนียบต้องเอาขึ้นด้วยนะ เคืองนะเนี่ยเอาไปทำคลิปแล้วไม่เอาเลขของผมขึ้นไปเคืองนะ39แต่ไม่เอาก็ดีเนาะเดี๋ยวจะไม่มีเลขซื้อนะครับ36 36 36มาจากไหน นี่น่าจะมาจากตรงนี้ใช่ป่ะมาจากตรงเนี้ยเนาะประมาณนี้นะ36มาจากไหนเนี่ยมาจากนี่นะครับของป้าม่วงนะไวโอเลตอังประมาณนี้นะครับเนี่ย369น่าจะมาจากของเขา39ก็มาพวกเดียวกัน46ล่ะ46มาจากไหนวะ68 68ก็มาจากข้างบน68 69นะครับแล้วก็89ตัวเดิมนะครับโอ้โหอันเยอะนี่ยังไม่ถึงนี่เพิ่งกี่โมงนี่เพิ่ง4โมง ยังไม่ถึง2ทุ่มนะเดี๋ยวอาจจะมีมาอีกนะครับ ก็แล้วแต่ละกันทีนี้มาดูเลขธูปของผมนี่คือตอนนี้ตลาดเขาอั้นแบบนี้นะเลขธูปของผมเมื่อเช้าจุดออกมาได้ประมาณนี้นะครับได้ออกมาประมาณนี้ดูคล้ายๆนี่ไหม 2ก็ได้มะ5ก็ได้นะอันนี้เลข5นี่7นะบางคนก็บอกว่าเป็นแบบนี้นะครับมี2มี6เนาะมี7นะครับมี5นะครับไล่มาแบบนี้นะครับก็6 7ก็ไปเข้าเขาอีก ชีช้ำชิบหายเลยเวลาใบ้แล้วแบบว่า <laughs> เป็นเพจลับไงเป็นเพจลับแล้วแบบว่าคนดูไม่เยอะแต่ว่าเราถูกกันแต่พอไปชนกับเขาถูกไหมคุณต้องเข้าใจพอไปชนกับเจ้าใหญ่ๆปุ๊บเราก็ซวยไปด้วยนะครับประมาณนั้นอ่ะเลขที่ผม ให้ส่อง7 8 9ลองโชว์เลขดูซิว่าถ้าไม่ไปฉีดวัคซีนแต่ส่องนี่มาจากตรงนี้นะครับก็เข้าตรงนี้อีก ก็ไปเข้า89อีก เข้า89อีกนะครับ ก็ทำไงดีอะ วิธีสุดท้ายแล้วล่ะ ต้องพึ่งน้องลิซ่า <laughs> รู้จักน้องลิซ่าไหมครับ <laughs> เพราะนั้นถ้าสมมติเล่นตัวนี้กับเขาไม่ได้เลยที่เราบอกแล้วว่าแวะก่อน รู้ก่อนแวะแผงก่อนให้คุณซื้อลอตเตอรี่ถูกไหมครับเพราะนั้น ที่เหลือ พอโดนอั้นอย่างนี้แล้วลอตเตอรี่ไม่มีแล้วคุณต้องพึ่งน้องลิซ่า เนาะบ้านเลขที่ 30/7 ตำบลอะไรก็ไม่รู้นะอาจจะแบบตำบลในเมืองจังหวัดนครนายกอะไรประมาณนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยตีออกมาอย่างนี้แล้วน้องลิซ่านี่เลยเมื่อวานปรากฏตัวออกมา <laughs> นะครับปรากฏนิ้วออกมาประมาณนี้ชุดไทยไม่ใส่เนาะแต่ฟ้อนเล็บออกมานะครับเพราะนั้นจะใบ้เพิ่มเลยถ้าซื้อชุดนี้ไม่ได้ นี่ <laughs> ให้ซื้อชุดนี้ไปเนาะลองติดไว้หน่อยก็ได้ดีไหม ลองติดไว้หน่อยนึงนะครับลองติดไว้หน่อยนึงนะในเมื่อ52ก็โดนอั้นบางเจ้าบอกว่าอย่างคราวที่แล้ว35ของผมก็โดนอั้นกันก็เลยซื้อไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะนั้นถ้า52งวดนี้ซื้อไม่ได้89ยังไงก็ซื้อไม่ได้ใช่ป่ะลอง มาใช้บริการน้องลิซ่าดูนะครับน้องลิซ่า ฟ้อนเล็บออกมา <laughs> กับเลขบนนี้เห็นป่ะ ประมาณนี้นะ ลองใช้บริการน้องลิซ่าดูแล้วถ้าน้องลิซ่าถูกนะมาจับไปด้วย <laughs> กูกลัว <laughs> ดีป่ะอย่าเลยให้น้องลิซ่าอยู่เนาะถ้าน้องลิซ่าอยู่เดี๋ยวจะเขาบอกว่าเดี๋ยวจะซื้อยาทาเล็บแล้วก็เอาผ้าสามสีเจ็ดสีมาพันมึงมาพันเองนะกูไม่พัน <laughs> เพราะนั้นวันนี้ให้ประมาณนี้เนาะติดตามน้องลิซ่าก็แล้วกัน <laughs> สวัสดีครับ